สวัสดีค่ะ อยู่กับมิวในช่อง milklita นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวแล้วก็ unboxing นะคะรองเท้าที่ถือว่า hype อยู่พอสมควรนะคะ คือรองเท้า Adidas ที่เขาทำร่วมกับ Yeezy ค่ะ และรุ่นนั้นก็คือ Adidas Yeezy Foam Runner ค่ะ ต้องบอกก่อนนะว่ารุ่นนี้ค่ะเขามีมาสักพักแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ แบบว่าเป็นกระแสในโลกออนไลน์มากๆ มีการแบบว่าค้นหานะคะ เพราะว่าน้อง Lisa วง Blackpink ค่ะ ได้หยิบคู่นี้มาใส่ตอนที่น้องเขาเนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งนอกจากน้อง Lisa นำมาใส่เนี่ยยังมีเซเลบริตี้หลายคนเลยนะคะที่เลือกหยิบ Yeezy Foam Runner มาใส่ ไม่ว่าจะเป็น Justin Bieber นะคะ Kim Kardashian หรือว่าเจ้าของผลงานอย่าง Kanye West เนี่ยก็มีภาพออกมานะว่าเขาใส่กัน และคู่นี้นะคะสามารถ mix and match ได้ออกมาหลายลุคมากๆเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบน่ารักน่ารักเท่ๆชิลๆนะคะ หรือว่าจะ cool ๆเนี่ยก็ได้หมดเลยนะคะ และหลังจากที่มีภาพน้อง Lisa ใส่คู่นี้ออกมานะคะ ราคา resale ก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น โดยเฉพาะสีที่น้อง Lisa ใส่เนี่ย ราคาเนี่ยไปไกลแล้วนะคะ จนมิวรู้สึกว่าแบบเออคู่เนี้ยน่าสนใจ ก็เลยอยากจะมา unbox แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูกันค่ะ มาแล้ว ต้องบอกว่าคู่นี้นะคะ เป็นคนละสีกับของน้อง Lisa นะคะทุกคน แล้วก็สังเกตค่ะกล่องคือปกติ Yeezy เนาะเขาจะมีแบบสามห้าศูนย์หรือว่าสไลด์ที่มิวเคยรีวิวไปอ่ะเขาก็จะมีบอกตั้งแต่บนกล่องเลยใช่ไหมคะทุกคน แต่รุ่นนี้พอได้มาเฮ้ยผิดหรือเปล่า เพราะว่ารอบกล่องอะค่ะ ไม่มีอะไรที่บ่งบอกเลยนะว่าเป็น Yeezy นะคะ มีแต่แบบใต้กล่องที่จะมีแบบเล็กๆเท่านั้นเองค่ะทุกคน แต่พอเราเปิดกล่องเท่านั้นแหละ นี่ นะคะ ตรงนี้นะคะจะเขียนว่าโฟมนะทุกคน แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านในจะเขียนว่า runner นะคะ ก็คือโฟม runner
คู่นี้นะคะมิวลองดูใบเสร็จนะ ราคาจากช็อปเลยเนี่ยก็คือ สองพันแปดร้อย บาทนะคะทุกคน แต่ว่าราคา resale ตอนนี้ก็คือไปไกลหลายเท่าตัวแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยนะคะ เขาจะห่อกระดาษมาแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ พอมาดูนะตัวจริงมิวบอกเลยว่ามันค่อนข้างเท่นะคะทุกคนคือแบบว่าดีไซน์มันแปลกดีอะมิวอะดูแล้วเหมือนแบบน้องหนูด้วงยังไงสักอย่างนึงอะนะแต่มันน่ารักนะคะทุกคนแล้วก็น้ำหนักอะค่ะค่อนข้างเบาเลยนะคะเพราะทางแบรนด์เนี่ยเขาแจ้งมาว่าทำมาจากโฟม อี วี เอ นะคะก็จะเบาแล้วก็ทนทาน แล้วพอมาดูดีไซน์นะคะภายในเนี่ยมิวจะบอกเลยนะว่ามันจะให้ความกระชับรูปเท้านะคะด้านในเนาะแล้วก็พื้นนะคะค่อนข้างหนาเลยนะคะทุกคน ส่วนบริเวณรอบๆรองเท้าดีไซน์เนี่ยเขาจะเป็นรูแบบนี้มิวว่าจะค่อนข้างเพิ่มการแบบระบายอากาศเวลาสวมใส่ได้ดีเลยนะคะ นี่แล้วก็อันนี้ก็เขาคิดมาแล้วอ่ะทุกคนตรงนี้มันเหมือนลิ้นรองเท้านะคะที่แบบว่าเวลาเราจะใส่ถอดเข้าถอดออกเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยค่ะ แล้วพอมิวมาดู detail ข้างในนะคะเป็นไฮไลท์เลยนะคะทุกคนคือด้านในอะค่ะเขาจะปั๊มลงไปเลยนะว่า made in ยู เอส เอ นะคะแล้วป้ายไทยราคาก็ยังบอกเลยนะว่าผลิตที่ประเทศอเมริกานะคะ detail นะคะอย่างที่เห็นเลยนะคะตัวกล่องภายในเนี่ยจะเขียนว่า Foam Runner นะคะ ส่วนตัวรองเท้าเนี่ยบอกเลยนะคะว่าดีไซน์แบบแปลกตาแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ มีรูเนี่ยระบายอากาศรอบเลยนะคะมิวว่ามันน่าจะใส่สบายแล้วก็ไม่ได้อับมากนะคะด้านในจะเห็นเลยนะทุกคนว่ามันจะมี texture เป็นปุ่มๆอ่ะมิวรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้กระชับขึ้นแล้วก็เวลาสวมใส่แบบกันลื่นอย่างเงี้ยน่าจะทำได้ดีเลยค่ะตรงส้นเนี่ยโค้งรับนะคะกับรูปเท้าเราเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ที่บอกนะว่ามันเป็นลิ้นซึ่งทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการสวมใส่นะคะเวลาจะดึงถอดเข้าถอดออกนะข้อดีเลยแหละ ด้านในนะคะจะมีปั๊มข้างในเนาะว่า made in ยู เอส เอ นะคะ พื้นรองเท้าจะเป็นแบบนี้นะคะ พื้นหนาพอสมควรเลยค่ะทุกคน โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ unbox แล้วก็รีวิวรองเท้า Yeezy Foam Runner ครั้งนี้มิวหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำถามอยากจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะให้ช่อง milklita ด้วยนะบ๊ายบาย